แนวทางประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้อยู่กันที่ยูโรปาลีก สี่ คู่นะครับ เริ่มต้นคู่แรกกันที่บาร์เซโลนาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมนี้มองว่าแมนยูเนี่ยน่าจะสู้ไหวถึงแม้จะขาดนักเตะไปหลายตัวมองว่าอย่างน้อยเนี่ยก็อาจจะเสมอกลับมาได้ฟันธงรองแมนยู คู่ที่สองนะครับเป็นเรดบูลเซาบวกนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอสโรมาเกมนี้เนี่ยดูดีกันทั้งคู่นะครับแต่โรม่าเนี่ยก็ไม่ได้แย่เลยนะครับเล่นราคาเสมอไปเนี่ยดูดีกว่าฟันธงวางไปที่โรม่า คู่ที่สามนะครับอาแจ็กซ์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเนียนเบอร์ลินนะครับคู่นี้เนี่ยมีสกอร์กันเยอะมากๆเลยนะครับโดยเฉลี่ยนะดังนั้นเกมนี้มองว่าน่าจะมีสูงฟันธงสูง ส่วนคู่สุดท้ายนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนเจอกับมิชแลนด์คู่นี้เนี่ยสปอร์ติ้งลิสบอนเล่นในบ้านเนี่ยผมมองว่าดูดีกว่าน่าจะมี สองถึงสาม ลูกฟันธงต่อไปที่สปอร์ติ้งลิสบอนสี่คู่วันนี้ก็ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ